เลยว่าถ้ามันโดนของเคโออะ
ใช่ดิ
หาย
เรสก็หาย
โอ้โห
หามึงโดนกูสองคนเลย
ไม่มันก็นั่งปามีดอยู่แล้วก็ยิงมันให้ตายไปก่อนก็จบ
ไม่กูปามีดทำไมกูอันติดิ
เออว่ะก็นั่นแหละก็ฆ่ามึงอยู่ดีอะเนี่ย
อ่าเออก็มาวินก็มาเพื่อน
คือมันไม่ได้ง่ายแบบที่มึงคิดหรอกมด
เอ้ยเดี๋ยวก็รู้เพื่อน
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ากูจะทำไงมึงคิดว่ามึง ulti ได้คนเดียวเหรอมึงคิดว่ามึงคิดว่า ulti มึงมันหยุด ulti กูได้เหรอ
เอ้ยอันนี้จริงว่ะเว้ยอันนี้จริงว่ะเพื่อน
มึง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 คิดว่ากูจะไม่แบบ ulti มาข้างหลังมึงแล้วยิงมึงก่อนที่มึงจะ ulti ใส่กูไอ้เหี้ย
มึงไม่คิดว่ากูจะมีบอดี้การ์ดเหรอวะ
ไม่กูไม่คิดว่ามึงมีบอดี้การ์ด
<laughs>
Who's next? My ultimate is ready.
ทะลุไปทะลุไปทะลุไปทะลุประตูไปทะลุประตูไป
เพื่อมาอ่านมากนะโต้
กูกูไปได้ทุกที่
อยู่ไหนกันเนี่ย
เออมันกดตรงไหนอุ๊
Down A.
ดูน้องมดน้องมดมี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 ดรัวมีดรัว
อืม
แพ้ตีแล้วล่ะ มึงแพ้ตีแล้วล่ะ
โอ้แต่เต็มหน้าเลยเว้ย
Last player standing.
ไว้
thirty seconds left.
โอ้โห
ไอ้กูลืมยิงไอ้เหี้ย
มึงคิดว่ามึง โอ พี เหรอไอ้เหี้ย
ไอ้กูลืมยิงไอ้เหี้ย
มึงคิดว่ามึง โอ พี เหรอไอ้เหี้ย
มาวินก็มาเพื่อน
คือคือมันไม่ได้ง่ายแบบที่มึงคิดหรอกมด
เอ้ยเดี๋ยวก็รู้เพื่อน
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ากูจะทำไงมึงคิดว่ามึง ulti ได้คนเดียวเหรอมึงคิดว่ามึงคิดว่า ulti มึงมันหยุด ulti กูได้เหรอ
เอ้ยเอ้ยมึงเอาเรื่องจังวะ
ด้วย
ไอโต้มึงยิงอย่าทำร้ายคอมกูไปมากกว่านี้ขอ
I've got your trail.
เข้ามาจากทางไหนวะ
Your trail.
เข้ามาจากทางไหนวะ
I've got your trail. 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 I've got your trail.
นี่เขาทำอะไรเนี่ย
I've got your trail. I've got your trail.
Open up the sky.
กูเหรอ
เอามดเปลี่ยนตัวแล้วเหรอ
โอ้โห
นี่
Trail. I've got your trail.
I got your trail
ก็กดจัง
I've got your trail. I've got your
วินเข้ามาไม่ได้หรอก
I've got your trail. I've got your
ตึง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 โอ้ชิไปเลย
เข้ามาไม่ได้เหรอ
เอากูสร้าง Mission Impossible ไว้ไอ้เหี้ย
We're ready.
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลายไซส์อะ ability เยอะแม่งโกงเกินเนี่ย
ได้หมด
ไปไหนอะ
ไอโอไม่
ไซไหนอยากเล่นอยากเล่นไซไหน อยากเล่นไซไหน
กดตรงไหนแล้ววะ
โอ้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  holy shit
โอ้โหโอ้โหแรง
ทำเซตเที่ยทำเซตเที่ยอะไรนะ
Well divided. Well divided.
ไอ้เหี้ย
Well divided. Well divided.
ไอ้เหี้ยเหมือนทิงเกอร์เลยนนท์เหมือนทิงเกอร์
โอ้
My ultimate well divided.
ไหนดูผลงานอู้ไอ้เหี้ยท้องฟ้าอย่างสวย
เข้ามาวางเลยเข้ามาวางเลยทัน
เออ
วัวไปเลยไปเลย
Player standing.
อันนี้อยู่ในอยู่ใน Windows บอก
เหี้ยกูพูดตรงๆนะ
ว่าใช่วะ
ว่าไง
เบียตอบไอ้สัตว์
Spike planted.
อ๋อมันวาง ulti หลายๆอันได้เหรอแอสตราโกงอ่ะ
อุ้ยกูจะกดไม่ทัน กดไม่ทัน
Who's next?
เฮ้ยวินหยุดดิ
ก็แต่โยนอ่ะเอเอ
ลองลองดูไปลองดู
Time to mobilize my pack. Seek them out.
Joke's over! You're dead!
มันเหมือน
โอ้ปวดหัวมาก
สงครามตัวอะไรสักอย่างอะเหมือนเอเลี่ยนสู้กันอะ
ไอ้เหี้ยเดมูกอยก้อนนี่
กูเข้าใจแล้วเฮียกูเข้าใจละกูเข้าใจละมันไม่เห็นเฮียอะไรเลย
ไอ้นี่เอ้ย
ไอ้เหี้ยเดโมกอก้อนไปหมดเลย
อะไรวะเนี่ย โอ้ยนะ แล้วกูเล่นไงอ่ะกูด่าจริงแล้วกูเล่นไงอ่ะอ่ะแล้วกูเล่นไงอ่ะ
เออแล้วพวกกูทำไง ไอ้ทันมึงต้องมึงต้องกดสู้ทันมึงต้องกดสู้
ไม่ไม่ เอฟ พี เอส กูตกทำอะไรไม่ได้
ใครวะเนี่ยราคาที่ใครวะ
Let's go.
I've got your trail.
กดไฟเผาไอ้เหี้ย
Player standing.
โอ้ my god เอ พี เอส ไอ้เหี้ยอ่ะแบนแบนตัวเหี้ยได้ไหม
ไหนสัตว์
เล่นเอเล่นเอใจเดียว
อ๋อโอเค
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยทันวิ่งไปเลย
กดลงไปกดลงไป
เนี่ย
เออเออ
ไอ้เหี้ยกูจะได้ใช้ skill ไหมเนี่ยกูจะได้ใช้ skill
โอ้มันวอเยอะขนาดนี้
โอ้ต้องอย่าวอขนาดนี้
อ๋อ เฮ้ยไม่มึงมีมึงมี ulti มึงไงทันมันจะได้ใช้ skill ไม่ได้มึงมึงทำลาย wall ไปเลย
ขยันอันตีจังไอ้
กูไหนนี่เลยนี่เลย
โอ้
อืมน่าจะมึงจะมึงจะวอขนาดนี้
มีด
เอาเฮ้ย
มึงขึ้นไป
ไอ้ตอนนี้เล่นหนุน
วางวาง
วะเฮ้ย
วาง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 
Spike planted.
โอ้โหติดทุกตัวเลยอะ
เราใช้ skill ไม่ได้แต่เรามีปืนนะเว้ยสามคน มันโยนไหนวะโยนมั่วไปหมดเลย
เป็น
อยู่
เวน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 
ปืนหมดปืนหมดลูกปืนหมดลูกปืนหมด
ไม่ดี
บายใหม่ได้
มีสเกียร์บอกก็ได้
กลายเป็นคอไอเคาน์เตอร์สไตล์เลย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
สงครามหุ่นยนต์
ตูไปนัดนึงโดนตูไปนัดนึง
One enemy remaining.
เอาว่าไม่ทันแล้ว
พื้นจะเต็มไปด้วยรอย
บอมบอมหน่อย
อย่างร้อนแรง
เอาบอมหน่อยดิเอาบอมหน่อยดิ
เฮ้ยหลังเข้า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 
โก้เออโลโลโตโล
ใครโลวะโลได้ไงวะเนี่ย
ชิบหายแล้วโตชิบหายแล้ว
โตได้ไงใครโต
One enemy remaining.
เฮ้ยก็จริงๆมึงโดนแล้วกูถามจริงหลังเข้า
เนี่ย
เจนวันเทคเดอะบอมไว้
สนุกเลย
ปูพงอะไรอย่างเงี้ยชนะครั้งแรก
ชนะครั้งแรก
Switching sides.
ดีใจด้วยดีใจด้วยเพื่อน
เล่นไซไหนไซเออะ
ๆเอเปล่าเอเปล่า
เอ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 เดี๋ยวนะ
มา
มาสัตว์กูนารุโตะไอ้เหี้ยตึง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 
ไอ้วอวอรอซ้อนเลยวอซ้อนเลยเหมือนที่มันทำกับเราอ่ะวอซ้อนเลย
ตอนหน้าเล่นด้วยดิ
มาดิมาดิมาดิ
จริง
เห็นนะว่ามันมาจากไหนอ่ะ
โอ้โห
กูเห็นนะว่ามันมาจากไหนอ่ะ
One enemy remaining.
เฮ้ยไม่อยู่เลยตรงนั้นเลย
โคตรกระตุกคอมโคตรกระตุกเลย
อุ้ยเอ้ย
โอ้ยนี่แหละครับความรู้สึกเวลาโดนอิมแพคเยอะๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละผมก็เด็กเตรียมพุ่งเลยเนี่ย
กดเลยเหรอ
เออ
ทุกที่จะกลายเป็นทะเลหมอกหมอกจางๆลุกควันตายกันจนบางที ว่าเธอเป็นดังหมอกควัน หมอกช่างงดงามใจ
นี่อะไรวะเนี่ย
One enemy remaining.
ไอ้เกม
Last player standing.
ใครอ่ะ ใครอ่ะนี่ ใครเป็นไซเฟอร์อ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็มีกลางเลยอ่ะ
วินเนี่ย
ลอยไปลอย
เฮ้ยอย่าแพ้อย่าแพ้แพ้ตายแพ้ตาย
เอากล้องเอากล้องยิงเอากล้องยิงเอากล้องยิง
แรงมากมั้งไอ้นี่
อู้อู้อู้นินจานินจา
เกย์
โอ้โห
หิว